สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน เอาเบอร์เกอร์วางแล้วก็สวัสดีครับดีๆลูก สวัสดีครับ น้องบอสมากินอะไรน้องบอสมากินไก่ KFC เอ้ยไม่ใช่ KFC สิเบอร์เกอร์ใช่ไหมลูกเบอร์เกอร์ครับ เดี๋ยว พาน้องบอสไปพาซ่ามาแว้นมอไซค์ไปมาค่ะ ไปซื้อเบอร์เกอร์ให้เจ้าเฟ้นก็เลยซื้อให้น้องบอสด้วย นี่เป็นเบอร์เกอร์กับชีสนะคะ เป็นง่ายๆแล้วจิ๊กจะทำ ขนมอะไรนะลูก ขนม อะไรนะ ไข่นกกระทา ขนมไข่นกกระทาค่ะจิ๊กกำลังจะทำอากาศร้อนมากแว้นมอเตอร์ไซค์กลับมาถึง บริษัทน้ำเขียวเย็นๆชื่นใจ น้ำโปรดก็คือน้ำเขียว เป็นผู้จัดการนะคะอยู่นิ่งไหมไม่ค่ะทั้งวันค่ะเหมือนเข็มนาฬิกาเดินไม่หยุดค่ะ
วิชอบกินน้ำเขียวเหรอ
ชอบค่ะ
เออเหมือนกันเลย
ชอบน้ำเขียวมาก
ชื่นใจ
ชื่นใจน้ำเปรี้ยวของโปรด โอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยครับ แล้วก็ น้องบอสได้ชุดใหม่หล่อด้วยเป็นชุดอะไรลูก
ทานน้ำ
Transformer ใครซื้อให้
น่ากิน
ให้เจซื้อให้โอ้ย
ขอบคุณครับยัง
เอามาให้พี่ๆป้าๆนะดูสิสวยไหม สวยไหม เอาลองแกะดูสิลูก
ขอบคุณครับก่อน
เอาลองหยิบดูสิสวยไหมพี่ๆป้าๆนะ กลางดูสิลูกกลาง โอ้ยหล่อเลย โอ้โห นี่เมื่อกี้ว่าเขาจะเอาบัมบาบีแต่บัมบาบีมันตัวเล็กเขาก็เลยเลือกเอา Transformer นะคะโหสวยอ่ะบอสชอบไหมลูก ชอบไหมลูก ชอบครับบอกสิลูก น้องขี้อายนิดหนึ่งนะคะตอนนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันกับไข่นกกระทาค่ะสวัสดีครับก่อนลูก อ๋อกินต่อเลย สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ได้ต้มมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้มมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ในกะละมังแล้วเราจะบี้มันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งผงฟูลงไปด้วยค่ะ เราก็จะใส่ผงฟูยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเราจะใส่ผงฟูลงไปด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอบี้มันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็บี้มันผู้จัดการเทน้ำตาลลงมาเลยค่ะ มันจะได้เข้ากันค่ะ
พอยัง
ยังค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวหวานไป เอาผงฟูด้วยเลยค่ะ ต้มมันได้พอดีเลย ค่ะตากล้องคะมันไม่อยู่กับที่ค่ะ
อ๋อ
ให้อยู่กับ แป้ง ต่อไปก็บิ แป้งมันนะค่ะแป้งมัน ดูแป้งด้วยนะคะระวังโดนเหมือนวันนั้น แล้วเราก็จะนวดให้เข้ากัน กดหยุดก่อนก็ได้ลูกกดถ่ายเลย
ใครอะ
มาต่อกันนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะใช้มือแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มละเอียดแล้วค่ะ ใส่หมดเลยเลย ต้องดูก่อนค่ะว่ามันเข้ากันไหม แป๊บนึงนะคะ
ไม่รู้ว่าเธอที่เนี่ย
กดหยุดก่อนลูกกดหยุดเลย นวดแป้งให้มันเข้ากันนะคะ พอก่อนลูก นวดมาได้สักพักก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นวดออกมาได้แล้วก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เอาลงกระทะแล้วนะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าเป็นยังไงต่อนะคะ ต่อไปก็ ค่อยๆขยายเข้าไปเนาะค่อยๆเขี่ยเขานะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทอดมาเรื่อยๆนะคะทอดค่อยๆทอดนะคะ ค่อยๆทอดจนแบบ
ขา
ค่อยๆทอดนะคะค่อยๆแบบเอาตะหลิวหรือทับ
ไอ้หนัง
พีทอดขนมครับลูก ค่อยๆทอดนะคะเอาตะหลิวหรือทัพพีค่อยๆทำอย่างนี้ค่ะ พอทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็กดให้น้ำมันมันออกแล้วก็กลับมาคืนเหมือนเดิม นี่ค่ะ เราก็กลับ ใครจะใส่งาเพิ่มก็ได้นะคะ เนี่ยกด พอเรากดปุ๊บมันก็กลับมาคืนเหมือนเดิม อยู่นะ จี้จะกดลูกนี้ให้ดูนะคะ เนี่ยแถวเนี้ยจี้กดปุ๊บ แล้วก็จะกลับมาคืนเหมือนเดิม เนี่ย พอเรากด เขา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเละนะคะเขาไม่เละค่ะ ทอดจนเขากรอบ เนี่ยดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอโทษก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็แป้งยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งแบบใส่งาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอางามาใส่ดูนะคะ นี่นะคะ เขาได้มาสักพักหนึ่งแล้วที่ยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ ที่จะกดให้ดูนะคะ เห็นไหม อย่างลูกเนี้ย กดออกมาเขาก็จะขึ้นเองของเขาเอง ระวังโดนน้ำมันนะลูก เนี่ย
แต่ลองกดดู
เนี่ย ไม่ยากนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ที่ไม่ได้มาบอกสูตรนะคะ
ยาก
ที่ทำในตัวของตัวเองนะคะ ผิดสูตรไปนู่นนี่นั่นมันไม่เกี่ยวนะคะ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทำออกมาเราทานได้เราก็โอเคแล้วค่ะ
ยากมากเลย
เราทำออกมาเราทานได้ เราทำคนอื่น เราทำออกมาคนอื่นกินได้เหมือนเราก็โอเคแล้วค่ะ การทำอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกจริงๆ มันไม่มีบท มันไม่มีว่าต้องใส่อันไหนก่อน ไม่ต้องใส่อันไหนหลัง ไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่การว่าเราจะทำยังไง ว่าเราจะเลือกทำยังไง สะดวกสบายแบบไหน เราเอาแบบนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่เขาก็จะกลับมาคืน ของเขาเอง นี่ค่ะ นี่ สุดยอด ตอนนี้มันอยู่ในน้ำมัน มันเหมือนจะมีน้ำมันเยอะนะคะ พอเราค่อยๆนี่ออกไป เนี่ย ตักออกมาน้ำมันก็ค่อยหายไป นี่ค่ะ โอเคค่ะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปที่จะมาตักแล้วนะคะ ที่จะมาตักใส่ ตักออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตักกินไข่นกกระทาเสร็จ น้ำมันเรามีเหลือนะคะ ไปซื้อฮอทดอกมาทอดกันค่ะ ฮอทดอกกับลูกชิ้น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สีแดงมาก โอ้โอ้โอ้ไอโทรศัพท์ ไอพ่อเอาโทรศัพท์ทานคู่กับกะหล่ำปีใบโหระพา ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นง่ายๆค่ะ ลูกชิ้นกะหล่ำปี ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่นะคะ กำลังทอดอยู่ สุดยอดค่ะ เสร็จแล้วสุกแล้วค่ะ
อ่ากับแก้ม
ง่ายๆใครๆก็ทำกินเองได้
กับแก้ม
แค่ไปซื้อแล้วก็มาทอดเนาะ
กับแก้มอย่างดีเนาะ
ก็มีผักนะคะ
ทำง่ายครับ พร้อมกับเบียร์เย็นสักขวดหนึ่งโอ้ยสุดยอดครับผม
ใจไอเสียจงคิดถึงแต่เบียร์อย่างเดียวค่ะ
แล้วเล่าอะไรครับตอนนี้ <laughs> พัฒนา
นี่ค่ะ
อัปเกรดแล้ว
มาเพิ่มความอ้วนด้วยกันค่ะ
อ่ะ ให้เมียชี้ไปดูหน่อย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ